มาที่ข่าวนี้กันบ้างชาวบ้านเขาบอกว่าเหมือนแจ็คพอตแตกเลยนะครับเพราะว่าได้มีฝูงปลาชะโดเนี่ยไล่ต้อนล่าฝูงปลาชนิดอื่นนับร้อยกิโลกรัมนะครับชาวบ้านเขาก็รุมจับกันอย่างสนุกสนานแถมได้โอกาสในการกำจัดนักล่าเอเลี่ยนสปีชีส์อย่างปลาชะโดด้วยครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่อ่างเก็บน้ำห้วยเพียกบ้านหนองแคทรายนะฮะหมู่ที่ 8 ตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาชาวบ้านในหมู่บ้านเขาบังเอิญผ่านไปพบกับฝูงปลาชะโดจำนวนมากกำลังพากันล้อมฝูงปลาอื่นๆอยู่บริเวณจุดต้นน้ำที่ตอนนี้กำลังจะเริ่มแห้งขอดเนื่องจากปัญหาภัยแล้งและสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นร่องน้ำแคบๆกว้างไม่ถึง5เมตรและน้ำก็ลึกเพียงแค่เอวนั้นกำลังเต็มไปด้วยฝูงปลาที่พากันหนีการไล่ล่าของปลาชะโดแล้วก็พากัน ว่ายล้อมกดดันรวมถึงโฉบกินฝูงปลาอยู่ตลอดเวลาชาวบ้านเขาจึงได้โอกาสนะครับพากันใช้อุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแหตะข่ายต่างๆนะฮะมาดักจับปลากันอย่างสนุกสนานก็ได้ทั้งปลาฝูงใหญ่ที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นปลาขาวอีไทยรวมถึงปลาชะโดขึ้นมานะฮะเป็นจำนวน100 กิโลกรัมเลยทีเดียว แม้ว่าจะต้องแลกกับอุปกรณ์จับปลาที่ต้องพังเสียหายจากแรงของปลาชะโดที่พยายามจะพุ่งกระโจนหนีการจับแต่ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับอีกทั้งยังได้ช่วยกำจัดปลานักล่าที่ได้ชื่อว่าเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์อย่างปลาชะโดที่ทำลายระบบนิเวศภายในลำน้ำอย่างรุนแรงครับ นายอายุวัฒน์อนุตตรอริยกุลประมงอำเภอคอนบุรีกล่าวนะครับว่าปลาที่ชาวบ้านจับได้กันนะฮะในวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาขาวอีไทยหรือเรียกกันว่าปลาสร้อยนกเขานะฮะซึ่งเป็นปลาน้ำจืดพื้นถิ่นมีความสำคัญต่อระบบนิเวศในลำน้ำเป็นอย่างมากเพราะว่าจะคอยกำจัดวัชพืชที่เน่าเสียในแหล่งน้ำเพื่อไม่ให้เกิดการทับถมมากไปจนเกิดการเน่าเสียเป็นที่นิยมรับประทานกันอย่างแพร่หลายครับแต่จุดนี้ก็เป็นที่น่ากังวลเพราะพบว่ามีปลานักล่าซึ่งเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์อยู่เป็นจำนวนมากนะครับและวันนี้ชาวบ้านก็มาพบฝูงปลาโดยบังเอิญก็อาจจะเกิดจากการที่แม่และพ่อของปลาชะโดกำลังสอนให้ลูกปลาที่ยังรวมฝูงกันอยู่เป็นจำนวนมากนั้นหัดล่าปลาภายในแหล่งน้ำแล้วก็ผ่านมาพบกับฝูงปลาขาวอีไทยที่กำลังรวมฝูงขึ้นมารับน้ำใหม่บริเวณต้นน้ำเนื่องจากปริมาณน้ำภายในอ่างเก็บน้ำโดยทั่วไปนั้นลดต่ำลงและมีตอไม้จำนวนมากกระจายอยู่นะครับเพื่อใช้ในการหลบภัยก็จึงเป็นโอกาสดีของชาวบ้านครับที่เขาได้จับปลาที่รวมฝูงกันมารับประทานแล้วก็จำหน่ายนะครับเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายและก็สร้างรายได้เสริมในช่วงฤดูแล้งที่ชาวบ้านส่วนใหญ่นั้นกำลังว่างงานอยู่ในขณะนี้ครับ โดยในวันนี้ชาวบ้านก็สามารถช่วยกันจับปลาชะโดขึ้นมาจากแหล่งน้ำแห่งนี้ได้นะครับกว่า 20 ตัว ซึ่งถือว่าเป็นการตัดวงจรการแพร่ขยายปลาเอเชียนสปีชีส์พวกนี้ได้ส่วนหนึ่ง ซึ่งในส่วนของปลาชะโดนั้นแม้ว่าการบริโภคจะยังไม่เป็นที่นิยมแพร่หลายนัก แต่ว่าเนื้อปลาชะโดนั้นสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู เช่นเดียวกับปลาชนิดอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะการเอาเนื้อไปทำเมนูจิ้มจุ่มเนื่องจากเนื้อปลาชะโดนั้นทั้งขาวและก็เด้ง ให้เนื้อสัมผัสและรสชาติที่ดี และยังสามารถนำไปแปรรูปเป็นปลาส้ม ซึ่งก็เป็นที่นิยมอย่างมากในภาคอีสานอีกด้วยครับ